ก็ขอสวัสดีครับผมอุทยานบ้านสวนนะครับก็ เช้าเช้าอย่างนี้จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงเนาะพอดีผมอยากจะเลี้ยงหอยจุ๊บ <coughs> เลี้ยงหอยจุ๊บหรือหอยขมเนี่ยครับจากที่ผมได้ไปเก็บมานะครับเอ่อแต่ก่อนคุยดูสิให้ดูบรรยากาศปลานะ ปลามันกินอยู่ในต้นข้าวผม กุกกับกุกกับอยู่อ่าปลาหมอนาครับผมปลาสลิดโอ้ นี่กระโดดขึ้นปัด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  ก็โอเคครับนะผมจะมา มาคุยเกี่ยวกับหอยจุ๊บที่ผมกำลังจะทดลองเลี้ยงในบ่อปูนร่วมกับ หลายๆอย่างในสิ่งนี้เพราะว่าฉบับเต็มนั้นผมจะคุยอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าในนี้มันคืออะไรยังไง ก็เอาเป็นว่าอาจจะเห็นคร่าวๆไปก่อนนะครับซึ่ง ผมเอามาปล่อยเมื่อตอนเย็นนะครับแล้วก็มีฝนตกเรื่อยๆช่วงนี้ นี่แต่มาดูว่าสิ่งที่เขาอยู่ โอ้เขาเรียงแถวให้ผมสวยมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่โอ้โห ยาวตามขอบนี่เลยครับ นี่นี่ อืม เต็มไปหมดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แซมๆก็ได้จากการที่ไปเก็บมาจาก กองถ่ายเนาะช่วงไปถ่ายหนัง เป่าบ้านๆเดอะดีกรีกับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆช่วงลงน้ำก็ให้เก็บให้ ว่าผมอยากเอามาเลี้ยง เพราะด้วยสิ่งที่ผมปรับเปลี่ยนในหลายอย่างในบ่อแล้วผมว่าผมเลี้ยงได้เลี้ยงรอด ซึ่งก่อนหน้านี้บ่อนี้ผมเคยเลี้ยงหอยหอยโข่งเนาะแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าหอยโข่ง อยู่กับปลาหมอไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงเผอิญผมเคยเอา เอาไอ้หอยจุ๊บ สองสามตัวเล็กๆตั้งแต่สมัยจับปลาขอนแล้วมาปล่อยปลาหมอนานเนี่ยที่ได้มาจากนานเนี่ย มาปล่อยนี่แล้วเขายังรอดอยู่ผมก็เลยเกิดไอเดียตรงนี้ หามาเพิ่มเติมแล้วก็หาเริ่มหาวิธีเลี้ยงด้วยอาหารด้วยอะไรกันแล้วแต่ครับ เป็นแถวขอบขอบไปนี่ ก็มุมนี้อาจจะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูมุมขอบขอบโอ้โหบังต้นข้าวแล้ว นะครับเหมือนนาเลยในนี้เหมือนนาเลย นี่ครับดูตรงมุม โอ้ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะแพลนให้เห็นคร่าวๆนะครับ ฉบับเต็มที่ผมจะคุยข้างในนี้ก็โอ้ นั่นแหละครับ เกี่ยวกับอะไรแสนแสนแน่นอน ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับเป็นคลิปสั้นๆที่ผมจะพามาดูเกี่ยวกับหอย หอยหอยขมหอยจุ๊บ ซึ่งอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ่อนี้เพิ่มเติมอีกเยอะแยะ นะครับก็ โอ้เสียงไม่ค่อยดีเลยครับช่วงนี้เจ็บคอ นี่นะครับเอาเอาดูบรรยากาศก่อนก็ได้ นี่นะครับตามท้องไร่ท้องนาเราจะมี แมงมุมเรียกแมงมุมอะไรไม่รู้อย่างนี้ นี่เป็นโมเดลนะครับโมเดลจำลองหรือ คุยถึงอะไรอีกเยอะแยะ นี่ครับผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งคือก็สวยดีนะครับ คือหลังจากนี้ไปจะดูว่าการเลี้ยงของผมจะรอดไหมเปลี่ยนแปลงไหม อืมก็ถือว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยเลยเนาะว่า วันที่ผมเอามาปล่อยคือวันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่จำไม่ได้ยี่สิบหกมั้ง เอาเป็นว่าปลายเดือนเนาะปลายเดือนพฤษภาคมแล้วกันครับผมเอามาปล่อยละ ก็จะดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ว่าจะเป็นอะไรยังไงจะรอดไม่รอดนั่นก็คือกระบวนการนึงที่ผมเคยชอบทำเนาะชอบทดลองทำนี่ทำนู่นให้ดูไป ซึ่งถ้าประสบผลสำเร็จก็ถือว่าโอในสิ่งที่เราทำก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับถ้าไม่ประสบผลสำเร็จก็เป็นเรื่องธรรมดา การลองผิดลองถูกก็ ก็ทำให้ทุกคนได้ความรู้ได้เทคนิคอะไรใหม่ๆอยู่แล้วครับผม ซึ่งผมเอง ก็ชอบนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอย่าคิดว่าทำทุกอย่างแล้วต้องประสบผลสำเร็จ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดอะไรมันจะ ไม่เกิดหรือผลผลิตหรือผลเสียที่อะไรยังไงต่างๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ากันนะครับผมสไตล์ผมก็คือทำอย่างที่ผมเป็น ทำอย่างที่อุทยานบ้านสวนเป็น เป็นเพื่อถ้าผมทำแล้วหลายๆอย่างประสบผลสำเร็จก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆด้วยหรือใครอาจจะประสบผลสำเร็จแล้ว ก็สามารถแนะนำผมได้ ผมก็จะเอามาทดลองแล้วก็ปรับเปลี่ยนดูบ้างบางทีเพราะว่ามันคนละพื้นที่คนละ วิธีคิดมันก็อาจจะประยุกต์พลิกแพลงกันได้นะครับผม โอเคครับอุทยานบ้านสวนนะครับเช้านี้กับการ ลองเลี้ยง หอยจุ๊บหอยขมในบ่อปูนครับร่วมกับปลาหลายๆอย่าง เนาะซึ่งผมอาจจะไม่ได้ใช้ผักตบชวานะบางที่เขาใช้ผักตบชวาใช้อะไรนั่นคือความแตกต่างก็ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในอีกหลากหลายรูปแบบนะครับผมอุทยานบ้านสวนสวัสดีครับ